สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การลงคะแนนในวาระที่สาม แก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายรัฐธรรมนูญบัตรสองใบในการเลือกตั้ง ผ่านพ้น ระยะเวลา สิบห้า วันไปแล้วครับ เนาะหลังจากนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องส่งเรื่อง ของการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายรัฐร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าว ไปให้นายกรัฐมนตรีนำคืนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย แต่ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีอาจจะพิจารณาว่ามันขัดมันแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ ก็สามารถที่จะ ใช้สิทธิ์ในนามนายกรัฐมนตรี ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้ แต่ผมเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีซึ่ง พรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคงไม่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญแน่ ผมคิดว่า นายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ นำร่างรัฐธรรมนูญบัตรสองใบขึ้นทูลเกล้าครับ แต่มีปัญหาวันนี้ครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ได้เขียนไว้ ในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสุดท้ายครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับเขียนไว้ เขียนว่านายกรัฐมนตรีจะจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่ไม่ให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง มีความคิดจากพรรคเพื่อไทยครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขาเขียนขึ้นมาเพื่อไม่ให้คนที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี การกำหนดระยะเวลาแปดปีไว้ ก็เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมือง ยาวเกินไป อันจะเป็นเหตุ เกิดวิกฤตทางการเมืองได้ อันนี้เป็นคำอธิบาย ความมุ่งหมาย และคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ได้เขียนไว้นะครับ การกำหนดระยะเวลาแปดปีก็เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวเกินไป อันจะเป็นต้นเหตุเกิดวิกฤตทางการเมืองได้ คราวนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ บอกว่าถ้าผู้ใดสงสัยก็สามารถยื่นตีความได้ เพราะถ้าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายก็สามารถทำได้ ตนคิดว่าถ้าสงสัยมากก็ลองตรวจสอบดูก็ดี จะได้หายข้อสงสัย แต่สำหรับพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีข้อสงสัย พูดเอาดีใส่ตัวหรือเปล่าจุรินทร์ คุณจะสงสัยได้ยังไงเพราะว่าคุณร่วมรัฐบาลกับเขา คุณพูดบอกว่าผมจะไม่ยอม ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสวสองร้อยห้าสิบคนมันเป็นประชาธิปไตยวิปริต เดี๋ยวนี้เป็นเป็นไงไม่วิปริตแล้วเหรอ <laughs> เป็นรัฐมนตรีรองนายกเพลินซะแล้วนะ อ้าวเขาตรวจสอบครับคุณก็จะว่ายังไงคุณไม่ไม่มีข้อสงสัยแต่ว่ารัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าแปดปีเนี่ยจะดำรงตำแหน่งต่อไปไม่ได้ประยุทธ์ยึดอำนาจพฤษภาปีห้าเจ็ด พฤษภาปีห้าแปดนี่ครบแปดปีครับ เก่งขนาดไหนก็ไปไม่ได้ประยุทธ์ครับ เก่งขนาดไหนก็ไปไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้อยู่เกินแปดปีอยู่แค่นั้นนะครับ ลองดูไม่ต้องไปสงสัยอะไรมากมายอ่านตัวบทแล้วมันก็ชัดเจนอยู่ดีครับ ไม่จำเป็นต้องยื่นตีความด้วย ไม่จำเป็นต้องยื่นตีความด้วยเมื่อครบแปดปีคุณประยุทธ์เราไม่ต้องไล่เราไม่ต้องไปทำอะไรคุณต้องออกไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แต่ว่าคุณจุรินทร์อย่ามาเทศนาเขาเลยอย่าทำเป็นเก่งเลยไอ้หนูไอ้น้องเอ๋ย <laughs> เป็นรัฐมนตรีเพลินแล้วนะคุณนะพรรคประชาธิปัตย์เที่ยวหน้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนจะพิจารณาว่าพรรคประชาธิปัตย์สมควรจะอยู่ในแวดวงทางการเมืองหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่หยอกล้อนะครับมันเป็นเรื่องจริงครับ สวัสดีครับ